Besides the Eagle instructor, we invite the super trainers from the season's finale. Big, big thank you to all the chefs in the to give the most intensive training ever and share their experiences.
ค่ะวันนี้ไม่มีอะไรมากมายแค่จะมาสาธิตวิธีการกินสตรอเบอรี่นะคะอย่างแรกเลยนะคะที่พลาดไม่ได้ล่ะขาดไม่ได้นั่นก็คือผลสตรอเบอรี่ค่ะแต่ลูกนี้โดนกินไปแล้วนะคะน่าเสียดายจังเลยค่ะงั้นไปเอาลูกใหม่กันดีกว่าค่ะ สำหรับลูกนี้นะคะก็ไม่สวยพอไม่เอา ไปหาลูกใหม่ดีกว่า ฮะนะคะลูกนี้ก็สวยพอแล้วนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากกินสตรอเบอรี่ก็ไป กินกันได้นะคะที่เซ็นทรัลเฟสติวัลที่ภูเก็ตนี่เองนะคะต้อนรับการกินเจนะคะสำหรับใครที่กินเจอยู่ก็สามารถกินได้ด้วยนะคะ มันช่างอร่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็บอกว่าอร่อย มากเลยนะคะสำหรับใครนะคะขอย้ำอยากกินสตรอเบอรี่เนี่ยรีบไปซื้อ 99 บาทเท่านั้นนะคะไม่ได้ค่าคอมค่าอะไรนะแต่แค่อยากจะมาบอกและอยากจะมาพูดให้ฟังนะคะว่าสตรอเบอรี่ที่นี่นะคะอร่อยมากจริงๆค่ะค่ะและขอรีวิวเพียงเท่านี้ละค่ะวันนี้นะคะก็แค่อยากจะมากินสตรอเบอรี่ให้ทุกๆคนดูนะคะว่าสตรอเบอรี่นั้นมีทั้งประโยชน์และ มีโทษไหมไม่รู้เหมือนกันงั้นเอาเป็นว่าลาไปก่อนค่ะสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากมายนะคะสวัสดีค่ะ อ้าวไม่สวัสดีอีกอะยิ้มอยู่ได้ คนอื่นก็ไม่อยากดูแล้วเธอ สวัสดีได้แล้วอ้าวทำหน้าอะไรเนี่ยกินสตรอเบอรี่อ้าวกินเข้าไปอีกอย่ากินพอแล้วแค่อยากจะโชว์นะว่ามันอร่อยจริงๆสองลูกค่ะไม่พอทิ้งไปเลยค่ะอีกอันนึงค่ะอีกอันนึงมีอีกไหมมีอีกไหมไม่มีแล้วเช็ดปากกันเอาเป็นว่าวันนี้นะคะไม่มีอะไรแล้วสวัสดีค่ะ